ตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด เล่ห์เหลี่ยมของสัตว์ร้าย ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือช่องทางธนาคารและสามารถสนับสนุนเราได้ง่ายๆนะครับโดยการสมัครสมาชิกเป็นสมาชิก member รายเดือนนะครับมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบบาทเท่านั้นก็จะได้รับเครื่องหมายสุดเท่ไปครอบครองวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วีรศักดิ์เป็นอย่างมากนะครับที่ยังคง donate และสนับสนุน support เราเสนอเสมอเสมอมานะครับ donate มาให้ห้าสิบบาทนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเอาละครับเนื้อหากำลังสนุกเข้มข้นดูเดือดไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่นะครับสุดยอดนักฆ่ามือสังหารผู้พิฆาตฮาคิสังเกตอย่างเจหลิวหยุนนั้นได้หัวใจแห่งชีวิตไปครอบครองไว้ในมือตอนนี้ในขณะที่เขากำลังคิดที่จะหนีออกจากบริเวณนี้นั่นเองแน่นอนครับราชาเฉินเขาก็ได้ปรากฏตัวมาพร้อมกับเงาทะลวงสวรรค์ของตัวเขาและได้ใช้กระบวนท่าเงาทะลวงฟ้าจู่โจมไปที่เย่หลิวหยุนเย่หลิวหยุนจงทิ้งหัวใจแห่งชีวิตไว้ที่นี่ซะถ้าหากไม่แล้วล่ะก็เจ้าก็จะต้องทิ้งชีวิตเอาไว้แทนบรรยากาศเหนือภูเขานะครับบอกได้เลยเต็มไปด้วยความดุเดือดของสนามรบไปในทันทีราชาเฉินกวัดแกว่งเงาทะลวงสวรรค์เพียงแค่พริบตาเดียวเขาได้สร้างพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่ขึ้น ลั่ววนนะครับคิดที่จะพุ่งไปด้านหน้าเลือกที่จะยกแขนขึ้นเพื่อป้องกันการโจมตีจากเงาทะลวงสวรรค์แทน ราชาเฉินนะครับ ได้เหวี่ยงเงาทะลวงสวรรค์ไปทางเจหลิวหยุนอย่างรวดเร็วมันสายเกินไปแล้วนะครับที่เจหลิวหยุนจะหลบการโจมตีนี้ได้เขาที่เห็นเงาทะลวงสวรรค์นะครับก็สะบัดขึ้นมาน้อยแน่แก ไม่นานแอสโตแลบที่อยู่ด้านหลังอวตารนะครับวังวนพันแดนสีดำก็ได้เปล่งประกาศ พลังผังก่อเกิดทั้งแปดส่องแสงเปลวพราวนะครับราวกับแสงดาวยามค่ำค่ำคืนในเวลาเดียวกันนั้นเองพลังมหาศาลนะครับพลังอันเอ่อล้นออกมาจากเงาทะลวงสวรรค์ก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมันเป็นพลังของอาวุธระดับภัยพิบัตินั่นเองทุกคนที่ได้เห็นต่างก็สั่นสะท้านไปด้วยความกลัวและแล้วราชาเฉินก็เหวี่ยงเงาของตัวเองอีกครั้ง บุ้ม ก่อนที่เงาทะลวงสวรรค์จะถูกตัวเย่หลิวหยุนเย่หลิวหยุนไม่มีทางเลือกได้แต่ใช้แอสโตแลบของตัวเขาป้องกันตัวเองการปะทะกันนี้สร้างแรงกระเพื่อมอันมหาศาลมันส่งผลให้ภูเขาที่อยู่ใกล้เคียงนั้นถูกบดขยี้ราบเป็นหน้ากองคลื่นอาฟเตอร์ช็อคนะครับถูกส่งสั่นสะท้านไปทั่วทั้งผืนฟ้ามันนั้นทะลวงไปถึงฟากฟ้าและทำให้ผืนแผ่นดินนั้นต้องสั่นสะเทือน เย่หลิวหยุนนะครับที่ป้องกันการโจมตีนั้นตกลงสู่พื้นพร้อมกับความเร็วสูงและคำรามอย่างเจ็บปวดอ่าราชาเฉินนะครับจัดการกับเย่หลิวหยุนได้ก็หัวเราะก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อวิธีที่จะใช้รับมือกับมือสังหารได้ดีที่สุดก็คือการเผชิญหน้ามันโดยตรงยังไงล่ะราชาเฉินพูดจบก็ปลดปล่อยแอสโตแลบทั้งหลายนะครับและแล้วเขาก็ยิงลำแสงแอสโตแลบไปที่เย่หลิวหยุนซ้ำอีกครั้ง ตูมลำแสงทำลายล้างตูมลำแสงทำลายล้างตูมก่อนที่เย่หลิวหยุนจะล่วงหล่นถึงพื้นนะครับในตอนนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยหัวใจแห่งชีวิตออกจากมือตัวเองลัวฮวนนะครับผู้พิพากษาสุดแกร่งที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลรีบคว้าหัวใจแห่งชีวิตมาในทันทีเขาคว้าได้นะครับด้วยความเร็วดุจดังสายฟ้าฟาด ลัวฮวนที่ได้ครอบครองหัวใจแห่งชีวิตก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ราชาเฉินเอ๋ยต้องขอขอบคุณเจ้าแล้วล่ะนะ หนิงหวังชิงที่เห็นแบบนั้นได้แต่ขมวดคิ้วจะไม่มีใครได้ไปไหนทั้งนั้นจะไม่มีใคร ไปไหนได้ทั้งนั้นถ้าหากข้าอยู่ที่นี่ ทุกคนต่างรู้กันดีนะครับหนิงหวังชิงได้ฝึกฝนวิชาของชาวคงจื้อในขณะที่เขาลอยตัวสูงขึ้นในตอนนั้นเองเขาก็พ่นเลือดไปบนฝ่ามือหนิงหวังชิงไม่รอช้านะครับชูฝ่ามือที่เปื้อนเลือดขึ้นเจ้านั่นเสียสติไปแล้วงั้นเหรอดวงตาของหนิงหวังชิงนะครับเป็นสีขาวสนิทเขาที่เหลือบมองท้องฟ้าประกาศก้าวขึ้นแม้ว่าข้าจะมาจากสภาหอคอยขาวแต่ข้าได้ละทิ้งแสงสว่างในชีวิตไปจนหมดสิ้นแน่นอนข้านั้นทิ้งความสว่างในชีวิตทั้งหมดจนต้องตกอยู่ในความมืดมาโดยตลอดข้าไม่เคยเกรงกลัวความมืดมิดเพราะว่าข้านี่แหละที่แข็งแกร่งที่สุดในความมืดยังไงล่ะราชาเฉินเองก็ไม่ยอมเขายกง้าวทะลวงสวรรค์ขึ้นก่อนที่จะเหลือบมองฝาเย่หลิวหยุนกัดฟันก่อนที่จะถอยตั้งหลักอย่างรวดเร็วราชาเฉินพุ่งไปที่ลั่วหวนด้วยความเร็วสูงสุดเขามาถึงลั่วหวนก็ใช้ง้าวทะลวงสวรรค์จู่โจมลั่วหวนในทันที ส่งหัวใจของหญิงเจ้ามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ฝันไปเถอะลั่วหวนกัดฟันตอบกลับหลังจากนั้นไม่นานเขาสั่งสมาชิกจากสภาหอคอยทมิฬนะครับให้จัดการแทนฆ่าพวกมันให้หมด และด้วยเหตุนี้เองนะครับสมาชิกสภาหอคอยทมิฬทั้งหมดจึงเริ่มเคลื่อนไหวณบัดดลแน่นอนว่าสมาชิกหอคอยขาวเองก็ไม่รอช้าพวกเขาเองก็เคลื่อนไหว ยังมีพันธมิตรแห่งแสงและความมืดรวมไปถึงกองกำลังจากราชสำนักของดินแดนหยวนเองก็เคลื่อนไหวเช่นกันตอนนี้นะครับทั้งสี่ฝ่ายบอกได้เลยว่าได้เปิดสงครามกันเต็มรูปแบบเหล่าทหารหาญของทุกฝ่ายนะครับต่างก็ปลดปล่อยพลังและพุ่งใส่คู่ต่อสู้ และแล้วร่างกายของหนิงวังชิงได้ส่องแสงแวววาววับวาบเขาที่ลอยอยู่บนฟ้านะครับเปรียบได้ดุจดังดวงอาทิตย์ในยามเที่ยง รอบตัวเขาเต็มไปด้วยพลังชีวิตที่พุ่งพล่านออกมาเมื่อเห็นแบบนั้นเซียวยุนเหอก็ยืนพูดอย่างเคร่งขรึมพี่ลู่แบบนี้ไม่ดีแน่ รีบปกป้องตัวเองซะลู่โจพูดออกมายังคงมองการต่อสู้โดยท่าทีที่เยือกเย็นหลับตาเร็วเข้าเซียวยุนเหอรีบเตือนทุกคนเมื่อสิ้นสุดแสงเมื่อสิ้นสุดเสียงเตือนนะครับแสงสีขาวสว่างไสวก็กระจายไปทั่วท้องฟ้านี่มันคงคล้ายกับหมัดแสงอาทิตย์นะครับในเรื่องของดราก้อนบอลที่เทนชิงนางใช้นะครับหรือแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ใช้กระบวนท่านี้ได้นะครับมันเป็นกระบวนท่าที่ปลดปล่อยแสงสว่างนะครับหมัดดวงอาทิตย์ทำให้ประสาทรับรู้นะครับทางด้านการมองเห็นของคนที่อยู่รายรอบนั้นต้องสูญเสียไปชั่วขณะนั่นเองพูดง่ายๆก็คือแสบตานั่นแหละครับ เพียงแค่ได้เห็นแสงขาวนะครับในพริบตามันก็เพียงพอแล้วที่ทำให้หลายคนต้องสูญเสียการมองเห็นเหล่าผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนต่างก็ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า และแล้วในตอนนี้เซียวยุนเอ๋อและสมาชิกของสำนักสมตะสีขาวไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากแสงสีขาวนะครับที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าพวกเขาหลับตาทันเวลา ดูเหมือนว่าเซียวยุนเอ๋อนะครับจะมีประสบการณ์ดีเยี่ยมเป็นอย่างมากแต่กลับกันลู่โจไม่ได้หลับตานะครับเขาเลือกที่จะใช้พลังแห่งการมองเห็นพลังจากคัมภีร์เทวโลกจับจ้องไปที่ท้องฟ้าแทนพูดง่ายๆนะครับลู่โจไม่ได้หลับตาตอนนี้เขาสูญเสียประสาทสัมผัสในการมองเห็นไปชั่วคราวหนึ่งนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเขาใช้พลังวิเศษพลังแห่งการมองแทนนะครับต่อให้หลับตาก็สามารถมองเห็นได้เอาสิวิชานี่มันลู่โจขมวดคิ้วนะครับดูเหมือนว่าเขาจะประเมินหนิงหวังชิงต่ำไปก็มึงไม่หลับตาไหลลู่โจ ร่างของหนิงหวังชิงเคลื่อนไหวผ่านผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนคนแล้วคนเล่าใช่ก่อนที่จะไปถึงตัวลั่วหวนจางง่ายได้ระหว่างนั้นนะครับขอจัดการกับนักรบทมิฬนะครับล่วงรนไปเป็นระนาวหนิงหวังชิงตอนนี้ดูไม่ต่างอะไรจากผู้มีสายตาดีนะครับมันเป็นพลังที่มาจากแสงสีขาวเมื่อสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามลั่วหวนผู้พิพากษา ที่มาจากหอคอยทมิฬนะครับก็รีบปลดปล่อยระเบิดพลังตามสัญชาตญาณน่าเสียดายทุกอย่างนั้นมันสายเกินไปแล้วผู้ที่สูญเสียประสาทสัมผัสในการมองเห็นนะครับมีหรือที่จะสู้กับนิงหวังชิงได้เขาที่ตาบอดในตอนนี้นะครับราวกับเป็นคนที่มีทัศนวิสัยในการมองเห็นดีเยี่ยมที่สุด ทุกอย่างสายเกินไปตูม พลังนะครับหนึ่งในผังก่อเกิดของลั่วฮวนจางหายไปก่อนที่ตัวเขานั้นจะกระเด็นถอยกลับหัวใจแห่งชีวิตที่เคยอยู่ในการครอบครองของลั่วฮวนถูกหนิงหวังชิงช่วงชิงไปอย่างง่ายดายลู่โจเห็นแบบนั้นขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาได้ใช้พลังแห่งการ รับกลิ่นสูดดมเอาจากร่องรอยของหัวใจแห่งชีวิตนะครับที่กำลังส่องแสงประกายนุ่มนวลลู่โจสัมผัสได้ถึงรู้สึกกลิ่นอายอันคุ้นเคย หนิงหวังชิงไม่หยุดแค่นั้นเขาพุ่งไปที่ราชาเฉินด้วยความเร็วสูงก่อนที่จะระเบิดการโจมตีอีกครั้งและก็เพราะหนิงหวังชิงอ่าและและก็เพราะนะครับ <coughs> พลเรือเอกฟูจิโซระ ตาบอดหนิงหวังชิงคนนี้รวดเร็วกว่าหลายเท่าแม้ว่าราชาเฉินนะครับจะรู้ตัวอยู่ก่อนแล้วแต่ก็ไม่อาจทำอะไรได้นอกจากทำได้อย่างเดียวคือการตั้งรับการโจมตีปัง ตูมราชาเฉินนะครับรับได้ไม่นานก่อนที่กระเด็นกระดอนลอยหายไปในทันทีเช่นกันแม้จะกระอักเลือดออกมาเฮือกใหญ่นะครับแต่พลังผังก่อเกิดของเขากลับไม่ถูกทำลายตอนนี้นะครับลัวฮวนเป็นคนแรกที่โดนจัดหนักไปนะครับโดยหนิงหวังชิงสุด โอพีนะครับเขาทำลายผังก่อเกิดของลัวฮวนไปได้หนึ่งผังและหนิงหวังชิงก็จัดการกับราชาเฉินต่อนะครับถึงแม้ว่าจะทำลายผังก่อเกิดไม่ได้แต่ก็ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บจนกระอักเลือดออกมาเฮือกใหญ่หนิงหวังชิงส่ายหัวเขาเสียดายนะครับที่ไม่อาจทำลายผังก่อเกิดของราชาเฉินได้ในเวลาเดียวกันนั่นเองสนามรบก็ได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งและแล้วนะครับแสงสีขาวก็จางหายไปในที่สุดนะครับ ตอนนี้ประสาทสัมผัสของทุกคนนั้นเริ่มกลับมาหนิงหวังชิงใช้การเคลื่อนไหวนะครับนี้ทั้งหมดก็เพื่อที่จะชิงหัวใจแห่งชีวิตนั่นเองลั่วหวนราชาเฉินยอมแพ้ซะเถอะพวกเจ้าในตอนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอกนะแม่นี่มันม้ามืดชัดๆนะครับหนิงหวังชิงที่ เจอเจอกับลู่โจนะครับที่หยุด หยุดอยู่ที่ฝ่ามือที่สองของลู่โจนะครับไม่นึกเลยว่าเขานั้นจะสยบเหล่า หัวหอกของในฝั่งของ ขุมกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจาก ราชสำนักของดินแดนหยวนพันธมิตรจาก พันธมิตรแห่งแสงและความมืดรวมไปถึงดินแดนดอกบัวขาวนะครับลัวฮวนราชาเฉินเย่หลิวหยุนนะครับทุกคนโดนหนิงหวังชิงเล่นไปในพริบตาเดียวเลยราชาเฉินนะครับเช็ดเลือดออกจากปากก่อนจะตอบกลับเจ้านะเข้าใจผิดแล้วสู้ เงาทะลวงตะวันสั้นเกลือราชาเฉินมองไปที่ลัวฮวนที่อยู่ไม่ไกลลัวฮวนทำไมเราไม่ร่วมมือกันก่อนล่ะลัวฮวนกลายเป็นแค่ผู้มีผังก่อเกิดทั้งแปด ลัวฮวนกลายมาเป็นผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้งแปดไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรนะครับที่จะต่อสู้แย่งชิงหัวใจแห่งชีวิตอีกและก็เพราะความโกรธแค้นที่เขาต้องสูญเสียผังก่อเกิดไปแน่นอนนะครับเขาจึงพยักหน้าได้เรามาร่วมมือกันกุดหัวมันซะหนิงหวังชิงได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มเฮ้ออย่าลืมซะละว่ายังมีเย่หลิวหยุนและผู้อาวุโสยู่ลู่อยู่ด้วยหากพวกเจ้ายังคิดจะต่อสู้กับข้าจริงพวกเจ้าไม่คิดหรือว่าจะเสียเปรียบพวกเขาทั้งคู่แทนนะ ทันทีที่หนิงหวังชิงนะครับ ได้มีเสียงดังขึ้น ทุกคนก็จับจ้องไปที่ลู่โจในระยะไกล ทุกคนเห็นลู่โจต่างก็สั่นไปถึงกระดูกหนิงหวังชิงพูดต่อตอนนี้หัวใจแห่งชีวิตอยู่ในมือข้าแล้วใครไม่กล้าใครไม่กลัวตายก็ดาหน้าเข้ามาได้เลยทันทีที่พูดจบหนิงหวังชิงก็ปลดปล่อยสุดยอดวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายกระบวนท่าเคลื่อนย้ายพริบตาเขาหายวับไปในขอบฟ้าอันไกลแสนไกลรีบตามเจ้านั่นไปซะราชาเฉินและลั่วฮวนไม่ลังเลนะครับที่จะไล่ตามไปเสี่ยวยุนเหอได้ฟังก็รีบพูดเตือนเจ้าเจ้านั่นหนีไปแล้วพี่ลู่เราตามไปเถอะลู่โจส่ายหัวไม่จำเป็น เฉินซีได้แต่ถอนหายใจหนิงหวังชิงผู้พิพากษานั่นไม่แม้แต่จะกล้าสู้กับหนิงหวังชิงเจ้าผู้พิพากษานั่นไม่แม้แต่จะกล้าสู้กับท่านปรมาจารย์จีไม่แม้แต่ที่จะกล้าสู้กับท่านปรมาจารย์เจ้านั่นนะคิดแบบนั้นจึงเลือกที่จะหนีตอนนี้เหลือเพียงเย่หลิวหยุนที่ได้รับบาดเจ็บจากราชาเฉินเท่านั้นแต่ข้าต้องขอยอมรับจริงๆว่าทักษะที่หนิงหวังชิงมีน่าประทับใจเป็นอย่างที่คาดไว้สมแล้วที่ผู้พิพากษาแห่งสภาหอคอยขาวการที่เขาเป็นผู้พิพากษาถือว่ามันสมเหตุสมผลอยู่เชิงไงได้ฟังก็ถามด้วยท่าสับสนเฮ้ท่านอาจารย์แล้วทำไมเราถึงไม่ไล่ตามไปล่ะหัวใจนั่นไม่ใช่หัวใจชีวิตของหญิงเจ้าเฉินยู่ที่ได้ฟังแบบนั้นถามด้วยความสับสนหืมแต่ข้าเห็นหญิงเจ้าพ่นออกมากับตานะขอรับเมื่อเสี่ยวยุนเหอได้ฟังเขาก็ตระหนักได้ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณคำเตือนของพี่ลูกถ้าหากเราไม่ได้รับคำเตือนจากเขาเราแย่แน่พวกเราทุกคนคงถูกเจ้าหญิงเจ้านั่นหลอกแล้วล่ะหญิงเจ้ามันคิดแผนแบบนั้นได้ยังไงกันนะมันได้กลืนหัวใจแห่งชีวิตของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดตัวอื่นไว้ก่อนและมันเก็บรักษาหัวใจนั่นโดยใช้พลังที่มันมีมันที่ปลดปล่อยหัวใจออกมาจากปากหัวใจดวงที่เปี่ยมไปด้วยพลังของตัวมันเองจึงแยกที่จะแยกแยะหัวใจไหนจริงปลอมได้ลู่โจอธิบายด้วยท่าทีที่อยู่เรียบเฉยทุกคนต่างประหลาดใจไม่มีใครเคยเห็นหัวใจของหญิงเจ้ามาก่อนแน่นอนครับไม่แปลกเลยที่คนส่วนใหญ่ไม่อาจที่จะแยกแยะว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมในเวลาเดียวกันการต่อสู้เหนือเทือกเขานะครับก็เต็มไปด้วยความดุเดือดพวกเขาเริ่มเคลื่อนตัวไปไกลมากขึ้นและมากขึ้นไม่นานเทือกเขาก็กลับสู่ความสงบและแล้วลู่โจก็ถึงเวลาที่จะเคลื่อนไหวพี่ลู่อย่าเข้ามาใกล้ลู่โจพูดจบหลับตาเขาใช้พลังแห่งการรับกินอย่างเงียบๆกินเลือดสดๆกินพลังลมปราณกินธรรมชาติรวมไปถึงกินทุกสรรพสิ่งนะครับต่างก็ถูกจมูกของลู่โจสัมผัสได้ลู่โจเพ่งสมาธิและเมื่อเขาเพ่งสมาธิก็ และเมื่อเขาเพ่งสมาธิไปยังที่ที่หนิงหวังชิงนะครับชิงหัวใจแห่งชีวิตเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของพลังในทันทีแม้ว่ามันไม่ใช่ของหญิงเจ้านะครับไม่ใช่หัวใจชีวิตของหญิงเจ้าแต่มันก็เต็มเปี่ยมพลังไปด้วยหัวใจแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานและพลังชีวิตอันอัดแน่นและในที่สุดลู่โจก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของหญิงเจ้าเขารีบขยายขอบเขตในการรับกลิ่นในทันที ทุกคนต่างก็สับสน และในตอนนี้มีคนพูดขึ้นผู้อาวุโสลู่ท่านกำลังทำอะไรกันแน่อยู่เฉิงไห่พูดขึ้นในทันทีอย่าส่งเสียงดังอาการข้าอาจารย์ข้ารู้ตัวเองดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่และแล้วด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงสงบอีกครั้งทั้งป่าไม้ภูเขาหมู่เมฆแมกไม้นะครับรวมไปถึงสายหมอก กลิ่นทุกอย่างนั้นลอยผ่านจมูกของลู่โจลู่โจไม่ได้เคลิบเคลิ้มไปกับกลิ่นอายของธรรมชาติเขายังคงติดตามกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของหญิงเจ้าต่อไปลู่โจติดตามกลิ่นอายจนไปถึงเชิงเขาทางตอนใต้ ลู่โจรู้ตำแหน่งนะครับเมื่อรู้ตำแหน่งก็ใช้พลังแห่งการมองต่อจากการรับกลิ่นก็สู่การมองในตอนนี้นะครับไม่มีอะไรสามารถรอดเร้นไปจากสายตาของลู่โจได้อีกทั้งแก่นแท้ของต้นไม้ใบหญ้าหินน้อยใหญ่ทุกสิ่งอย่างนั้นต่างก็ถูกลู่โจมองทะลุปุโป่งไม่นานเขาก็เห็นสัตว์ตาเขาก็เห็นสัตว์ร้ายหน้าตาคล้ายม้านะครับ รูปร่างคล้ายกับเสือนอนอยู่ใน ใต้สระน้ำเจอแล้วลู่โจใช้พลังจากคัมภีร์เทวโลกนะครับเสร็จเขาก็ถอนพลังไม่มีใครหาตัวของหญิงเจ้าพบแน่หากไม่ใช่พลังของคัมภีร์เทวโลกลู่โจเองก็คงจะไม่มีทางหามันพบเช่นกันและแล้วลู่โจไม่ได้รีบเคลื่อนไหวอ่าไม่ได้รีบร้อนอะไรที่จะเคลื่อนไหวเขาต้องการให้สัตว์ร้ายรู้ตัวนะครับเขาไม่อยากให้สัตว์ร้ายรู้ตัวลู่โจกำลังหาวิธีที่อ่า ดีที่สุดในการจับตัวมันเขาเหลือบมองดูการ์ดที่มีในตอนนี้เขาไม่มีการ์ดกรงผนึกกักขังปัจจุบันเขานะครับ ก็ได้เพ่งเล็งและมองเห็นว่าการ์ดกรงผนึกกักขังถูกขายอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มบุญการจะซื้อการ์ดผนึกกักขังสามใบต้องใช้แต้มบุญถึง สี่พันห้าหมื่น สี่หมื่นห้าพัน แต้มการใช้แต้มบุญขนาดนั้นไม่ต่างอะไรจากการซื้อการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตเพื่อโจมตีหญิงเจ้าโดยตรงเป็นไปอย่างที่คาดคิดวิธีเตี้ยโค่นหญิงเจ้าที่ดีที่สุดคือการใช้แต้มบุญนั่นเองหลังจากคิดไม่นานนะครับลู่โจก็ตั้งใจ เขาตั้งใจจะจับหญิงเจ้าโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวแทนเอาละนะ การ์ดตาพันธนาการอ๋อไม่ใช่ก็ใช้ตาพันธนาการนะครับตัวตีมันไม่ใช่กรงผนึกกักขังตราพันธนาการหากคำนึงถึงสถานที่เวลาและกำลังคนที่มีการใช้ตาพันธนาการนะครับอาวุธระดับภัยพิบัติคงเป็นอะไรที่ดีที่สุดลู่โจยื่นมือไปข้างหน้านะครับและแล้ว ปราสาทเจดีย์ขนาดเล็กก็ปรากฏขึ้นตาพันธนาการพุ่งไปสู่ท้องฟ้าโดยไม่ให้ใครรู้ตัวไม่ให้ใครสัมผัสถึงมันลู่โจใช้พลังลี้ลับสูงสุดเพื่อปกปิดร่องรอยพลังของตาพันธนาการนี้เอาไว้ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าการต่อสู้ ผลของการต่อสู้ระหว่างสี่ฝ่ายใครจะเป็นฝ่ายชนะไปและลู่โจของเราล่ะครับจะสามารถนำมา ซึ่งหัวใจแห่งชีวิตของจิงเจ้าได้หรือเปล่าแม่ไหนบอกว่าฉลาดเท่าเด็กสิบขวบสิบขวบบ้าอะไรครับวางแผนซ้อนแผนซ้อนแผนนะครับ เหล่าขาวดำนะครับรวมไปถึงราชสำนักดินแดนหยวนจะตีกันตายอยู่แล้วไอ้หญิงเจ้านี่มันฉลาดจริงๆมาเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดี